กลุ่มผู้ค้าทางเท้าริมถนนลูกหลวงโวยเจ้าหน้าที่กทม.หลังเข้าไปทำความสะอาดและสั่งยกเลิกจุดผ่อนผันที่เริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพมหานครได้เข้าไปทำความสะอาดจัดเก็บขยะรื้อถอนสิ่งกีดขวางทางเท้าล้างท่อระบายน้ำตีเส้นจราจรปลูกต้นไม้และปรับภูมิทัศน์ทางเท้าด้านหน้าบ้านมนังคศิลายาวไปจนถึงโรงภาพยนตร์ปารีสเพื่อจัดระเบียบพื้นที่บริเวณถนนคลองลำปักและบริเวณทางเท้าถนนลูกหลวงริมคลองผดุงกรุงเกษมโดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่ฉีดล้างได้มีกลุ่มผู้ค้ารวมตัวกันแสดงความไม่พอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
ไม่สะดวกแล้วค่ะแพงที่ล็อกเดียวนิดเดียวจะขายทองคำเหรอถึงจะได้ ค่าใช้จ่ายก็แพงล็อกก็ล็อกน้อยวางกระมังอะไรก็ไม่ได้
จะให้จัดระเบียบยังไงก็ขอให้บอกมา ไม่ใช่มาไล่กันแบบนี้ มันไม่ใช่
จะกินอะไรพ่อแม่จะกินอะไร
ทุกคนที่ขายอยู่นี้ไม่มีใครรวย จนทุกคนเหมือนกันหมด นะ ขอความเห็นใจ
ขณะที่กทม.ยืนยันเป็นการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ให้ยกเลิกจุดผ่อนผันบริเวณนี้และให้มีผลบังคับใช้วันนี้เป็นวันแรก
ไม่มีครับเป็นคำสั่งศาลศาลออกมาใครไม่ปฏิบัติตามมันคนนั้นเดือดร้อน นี่คำสั่งศาลนะ ผมปฏิบัติตามคำสั่งศาล ถ้าไม่ทำตามเนี่ยคนเดือดร้อนนะผมบอกให้ฟังเดี๋ยวใครมีปัญหาผมจะดำเนินการตามกฎหมายหมด